เรื่องต่อมาเรื่องที่สิบสามนะคะจากคุณดีดูบักบุ๊กตุกกุกมิกมิก
ขอเร็วกว่านี้ ขอเร็วกว่านี้
leedobuk ตุกกุกปิกมิก
จุกกุกไม่ใช่ จุกกุกไม่ใช่ขอ
ตุกตุกว่ะ
พี่อ่านชื่อเขาให้ถูกดิ เออ มันต้องเป็นจุกจุก
เป็นว่าเรื่องราวของพี่ลางแนบอกว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อสองเดือนก่อนหรือเปล่าที่พี่เซนไลฟ์คุยโทรศัพท์อ่าด้วยความที่ว่าผมก็พิมพ์ตามปกตินะแต่ว่ามือของผมมันดันจิ้มเลขผิดเป็นหนึ่งตำแหน่งอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วก็โทรออกไปตูดกึ่งด้วยความที่ดีใจว่าคนที่เราชอบรับสายแล้วมันก็ดีใจเกินหน่อยเลยตะโกนกลับไปว่าฮัลโหลพี่เซ ปลายสายก็บอกขอโทษนะคะอันนี้ร้านโภชนาการค่ะรับอะไรไหมคะ
<laughs>
อ่ารับอะไรดีคะผมก็แบบอ่ะชิบหอยละ เอ้ยอูดไม่สุภาพชิบแล้ว อ่าครับผมอยากทราบตอนนี้ร้านอยู่ไหนแล้วครับ
โอ้ยเซ็นเซอร์ชัดแล้วคนเนี้ย
<laughs> ยังยังจะถามเขาต่อด้วยนะว่าร้านอยู่ไหนแล้วครับแล้วปิดกี่โมงพี่ร้านอาหารจังอยู่จังหวัดจุดๆๆค่ะเปิดตอนสี่เอสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะจะรับอะไรดีคะอ๋อวันนี้เป็นไงบ้างครับร้านอาหารจังก็บอกว่ามีลูกค้าน้อยนะคะแต่อาหารอร่อยดีเอาอะไรดีคะ ก็ยังจะถามเขาด้วยนะว่าวันนี้เป็นยังไง ผมโทรผิดเบอร์ครับผมแล้วก็วางสายไปนะฮะแล้วผมก็กลับมาดูเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รู้สึกเขางอกเลยว่ะขอโทษพี่สาวร้านอาหารด้วยนะครับผมโทรผิดฝากติดตามแนวพิเศษด้วยนะครับผม คุณ leedobuk
<laughs>
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง leedobuk เนาะ วันนี้เราไม่เล่นเกม จริงๆ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัดเกมมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มีเรื่องที่ว่าจะสอบปลายภาคละ เออ ก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อยหน่อย แต่ว่าวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้เราจะมาทำช่วงใหม่ของรายการกันก็คือช่วงเล่าประสบการณ์นั่นเอง สำหรับชื่อช่วงผมยังไม่ได้คิด เออ เพราะว่าคิดคิดแล้วมันรู้สึกมันแบบ มันไม่ฉีกอะ่ะ เออ พอคิดแล้วมันมีแต่แบบอะไรที่มันพื้นๆ มัน เออ มันหาชื่อช่วงยังไม่ได้เลย สำหรับใครที่คิดว่ามีชื่อช่วงที่มันแบบ แปลกๆอะ่ะ แบบฉีกอะ่ะ เอาแบบ ตลกหรือแย่ไปเลยก็ได้ เออ แต่ไม่เอาแบบเล่าประสบการณ์เปิดอกคุยอะไร ไม่เอา ไม่อยากได้ มัน มันธรรมดาเกิน สำหรับช่องเราอ่ะ มันต้อง มันต้องมีอะไรที่มันไม่ธรรมดาสิ เออหรือวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ การโทรผิด ใช่ครับ การโทรผิด การโทรผิดสามารถเกิดได้จากอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่ง มือของคุณ นิ้วของคุณ ไปปะแลดหรือพลาดไปกด ใส่หมายเลขอื่น ผิดไปสักหนึ่งตำแหน่งน่ะ คุณจะไม่สามารถคุยกับเพื่อนของคุณ ญาติของคุณ แต่คุณจะไปคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักแทน ใช่ครับ ผมเจอเหตุการณ์นั้นมา โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อสองเดือนที่แล้ว เออ ผมได้เข้าไปดู VTuber Thailand ของเราเนาะหนึ่งคนก็คือพี่เซ hori07 เนาะ เออ ช่วงนั้นถ้าจะไม่ผิดเหมือนว่าแกจะให้จะเป็นไลฟ์คุยโทรศัพท์ อืม โดยที่เราอาจจะต้องโทรไปหาแก โดยแกจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ในนั้นแหละ เออ แล้วก็เราก็โทรไปกึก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 ปาตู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 เราพิมพ์เบอร์ของพี่เขาตามปกติอะเนาะ โทรไปตูตูเบอร์นี้ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ ก็ก็แบบ เอ้า อะไรวะ โทรไม่ได้ อืม ลองไหมกึกตืดตืดแกรกอะ รับแล้วเหรอ หมายเลขนี้อยู่นอกเขตการเชื่อมต่อค่ะ ฮะ เดี๋ยว คือพี่ คือตอนนั้นในหัวผมก็คือแบบ พี่เซแก ไปต่างดาวเหรอ หรือแบบ หรือแบบ เครือข่ายของมนุษย์ไม่สามารถติดต่อกับแกได้เหรอ มัน <laughs> คือโทรไปแล้วมันก็แบบว่า อยู่ อยู่นอก อยู่นอกเขตของการติดต่อค่ะ ไม่สามารถติดต่อได้ ก็คือวนอย่างเงี้ย วนอย่างงี้อยู่ร้อย ร้อยกว่าครั้งมึง เออ แล้วเราก็แบบ อืม หรือเราเขียนเบอร์ผิดนะ แล้วก็ลบ ลบเบอร์ที่อันนี้ทิ้ง แล้วก็คีย์ไอ ไอ ดี เอ้ย ไม่ใช่ ไอ ดี คีย์เบอร์ของพี่เขาใหม่ ปึ๊บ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  แต่ แต่ว่ามือของผม นิ้วของผมอะ จิ้มไปผิดหนึ่งตำแหน่ง เออ จิ้มเบอร์ของพี่เขาไปผิดตำแหน่ง แล้วก็กดโทรออก ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับผม ตืด ตืด แกรก เฮ้ย ด้วยความที่แบบว่าเราดีใจเนาะ คราวนี้เราแบบ <laughs> มาละ ช่วงของฉันมาแล้วสินะ ด้วยความที่ดีใจอ่ะเนาะ เราก็แบบตะโกน ตะโกน ตะโกนใส่โทรศัพท์เลย ฮัลโหล พี่เซ ไปสาย <laughs> ไปสายคือแบบ อ๋อ ขอโทษนะคะ อันนี้ร้านตุ๊ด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 โภชนาการค่ะ ไม่ทราบว่าอยากได้อะไรคะ ผมก็แบบ อ๋อ บาย ชิบหายละ ทำไงดีวะ <laughs> อ่า แล้วก็ อืม แล้วก็อ้ำอึมอยู่ตรงนั้นสักแป๊บนึงอ่ะ เออ แล้วก็ อ๋อ อืม อ่า ขอโทษนะครับ และด้วยความที่ว่ามันถ้าวางอ่ะ มันจะเสีย เสีย เสีย มันไม่เท่อ่ะ เออ เราก็แบบ อ๋อ ขอโทษนะครับ อันนี้ร้านอาหารอยู่จังหวัดไหนนะครับ เก๊กหน้าพูด เก๊กหน้ากับเก๊กเสียงพูดออกไป อันนี้อยู่จังหวัดไหนนะครับ แกก็ตอบมา อืม ปลายสายของผมอ่ะ แกเป็นผู้หญิงนะ อายุ น่าจะเป็นกลางคนแล้วอ่ะ เออ คนกลางคน ไม่ ไม่ ไม่ใช่เสียงพี่เซอ่ะ เออ ก็แบบ แกแหบ แกแหบกว่าพี่เซเยอะ เออ เราก็ เขาก็บอกเขาก็บอกเราว่าร้านอยู่จังหวัด ตุ๊ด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 นะคะโดยเวลาที่ผมก็ถามต่อไปเนาะว่าเออแล้วเปิดถึงกี่โมงเหรอครับแกก็บอกว่า ก็เปิดอยู่ตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะ แล้วเราจะสั่งอะไรหรอ เราก็อ๋ออืม ฮ่า วันนี้เป็นไงบ้างครับ เขาก็อืมลูกค้าก็น้อยนะเพราะเราเพราะเราเข้าใจสภาพเศรษฐกิจอะเนาะเราก็แบบ อยากจะถามเขาด้วยความที่ว่าผมอะก็เป็นพวกแบบพ่อค้าแม่ค้าด้วยเนาะเออผมก็ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็น้ำลายติดคอ เออแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเสียงของเขาเขามันดูเศร้าๆอ่ะเออเราก็โอ้ วันนี้เป็นไงบ้างครับ เขาอืมลูกค้าก็น้อยแต่ว่าอาหารอร่อยนะเอ้าป้า <laughs> บางทีป้าก็เปลี่ยนอารมณ์เร็วไปนะผมผมตามไม่ถูกก็เออ แล้วก็ ฮ่า เหรอครับ <laughs> เหรออ๋อ ผมโทรผิดครับ ป้าแกก็อืม ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ก็มีสามสี่เบอร์โทรมาแล้ว <laughs> เฮ้ย ใครมาพิมพ์พลาดเหมือนผมเออใครมันมาตัดหน้าผมก่อนไอ้สามคนก่อนหน้านี้มันเป็นใคร เออผมก็อ๋อเหรอครับ <laughs> ท่านก็ขอโทษนะครับแล้วก็กดวันตืดไปเลย เอ้ย เอ้ยผมเล่าผิดมันมีก่อนหน้านี้แกบอกว่า เออไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ก็มีโทรพลาดมาแล้วสามสี่คน อืมไม่เป็นไรรู้รู้รู้หรือแล้วว่าโทรผิดอืมโอเค เออผมขอโทษนะครับแล้วผมก็ขอโทษผมโทรผิด ครับตืด แล้วแต่นั้นก็คือ คือผมอะเปิดโทรศัพท์มาอีกรอบ แล้วก็เช็คกับเบอร์ของแก ผมกลับไปกลับมาแบบสิบรอบแบบเอ๊ะใช่ป่ะ ถูกดิตำแหน่งแรกถูกตำแหน่งสองถูกตำแหน่งตื้อๆๆอ่ะ มาผิดไอ้ตรงตำแหน่งที่ผิดก็แบบอ๋อ ข้างๆหัวผมผมรู้สึกแบบเขามันแบบงอกออกมาเลยเออ <laughs> ก็แบบขำอยู่ตรงนั้นอะแล้วเหมือนจำได้ว่าวันนั้นอะเหมือนช่วงประมาณชั่วโมงบ้างของไลฟ์พี่พี่เซเขาอะผมก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าโทรติดอะเอ้ยไม่ใช่ใกล้ปิดไลฟ์ของเขาแล้วเราก็บอกเออเนี่ยถ้าผมโทรหาพี่ติดนะผมจะเล่าจะมาเมาให้ฟังว่าไปประสบไปเจอเจอเรื่องเดอด่าอะไรเจอเรื่องหักมุมอะไรขนาดนี้เออ แต่ก็ได้เล่าละได้เล่าละไปในไลฟ์ไลฟ์ล่าสุดเนาะเออก็คือถือว่าได้สร้างตำนานของเออ leedobuk เลยเนาะเออถึงเขาจะอ่าน leedobuk ก็เถอะ อ่ การโทรผิดอะเนาะใครใครมันก็โทรผิดได้อะทำไงได้ล่ะแหมไอเราก็ไม่ได้คิดสักหน่อยเราก็นึกว่าแบบพี่เซรับแล้วเหรอวะตาเราแล้วทีเราก็แบบกึกทันใดนั่นเองนั่นแหละเอาเอาเราสั่งอะไรดีคะ <laughs> พอสั่งเสร็จอะเราก็แบบคือคือผมต้องบอกไว้ก่อนอะถ้าผมจะจริงผมสั่งก็สั่งได้แต่ว่าผมอะอยู่เหนือสุดในสยามเออแล้วเขาอะเขาอยู่แบบเกือบจะใต้สุดแล้วอะแล้วคือถ้าสั่งอาหารอะถ้าสั่งอาหารแล้วมันมัน <laughs> กี่วันกี่วันถึงแล้วครับเออแล้วแล้วแล้วผมจะได้กินตอนตอนไหนเหรอมัน <laughs> พี่พี่พนักงานเขาจะไม่กินก่อนเหรอเออก็แบบเป็นถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันเออโอเคครับจริงๆอ่ะสำหรับใครที่โทรผิดหรือว่าอะไรนะอืมวางให้ก็วางไปเถอะ <laughs> ไม่แหละเพราะงั้นก็โทรผิดขอโทษเขาแล้วก็โทรผิดแค่นั้นนะครับโอเคถ้าคุณชอบเรื่องนี้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยตามที่ด้านล่างนี้เลยเออแล้วช่วงหน้าจะเป็นอะไรจะมาเล่าอะไรฟังเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแล้วช่วงช่วงของมันเดี๋ยวก็ขอไปคิดด้วยโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผมฝากติดตามแนวพิเศษด้วยนะครับแนวผมด้วย
<laughs> ต้องให้เกียรติยศความกล้าหาญของเขานะเนี่ย ต้องแบบ เขาเป็นคนที่กล้าหาญมาก นี่สิ อืม หน่วยผู้กล้าหาญของเรา <chuckles>
ชอบอ่ะเท่มากเลยอ่ะมีการถามเขาด้วยนะวันนี้เป็นยังไงวะ
ใช่ไหม <laughs> พี่เซ พี่เซ ถ้าเกิดว่าพี่เซโทรหาใครแบบแล้วก็โทรผิดอะ แล้วก็เผลอแบบพูดไปว่าแบบ เออ นี่ เหมือน เหมือนโทรหาคนสนิท อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วดันเผลอพูดไปแล้ว แต่รู้ว่าโทรผิดทีหลังอะ พี่ทำไง วางเลยเปล่า?
วางดิล้ออะไรล่ะ
<laughs> ทำไมเจ้าจะไม่กล้าหาญเหมือนคุณ leedobuk น่ะเหรอ?
ไม่
<laughs> โอเค